ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือราชาโจรสลัดโกโอโจคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตุยทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเลลาบแซ่บๆของฉันเหรอถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาซอยจุกับลาบแซ่บๆไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
เฮ้ยแซ่บหลาย
และผู้คนทั้งหลายก็มุ่งหน้าไปยังแกนเลยเพื่อไล่ตามความฝันกับลาบแซ่บๆโลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรซอยจุแล้ว Blox Fruit วันที่หนึ่งจุดเริ่มต้นการผจญภัยของรูโบ
เฮ้ๆฉันจะเป็นราชาโจรซอยจุให้ได้เลย
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่หน้าเขาเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือรูโบ
ใช้หน้านี้หน้าเดียวล้อได้ตั้งสองเรื่องไงเอาละเราไปคุยกับผู้ชายชุดสีแดงคนนั้นเลยดีกว่าเผื่อเขาจะรู้วิธีทำให้เราเป็นราชาซอยจุ
โอ้โห ที่นายเดินเข้ามาคุยกับฉันเพราะว่านายอยากจะเป็นราชาซอยจุอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ดี งั้นฉันจะให้นายจัดการโจรป่าพวกนี้ นายจะได้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นราชาซอยจุ
ไอ้เจ้าพวกนี้อย่างนั้นเหรอดูหน้าตาก็ไม่น่าเก่งเท่าไหร่นะ
การต่อสู้แรกของลูโบได้เริ่มต้นขึ้นกับโจรป่า
นี่แน่เฮ้อ
แกจะมาจับฉันอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้เฮ้อ
หมัดยางยืด
อ้าโอ้ยไปไกลเลย
ไม่เห็นจะเก่งอย่างที่คิดกระเด็นสกไกลเลยเอาไปบัตรยางยืด
ขอตั้งหลักก่อนนะนี่ อ้าอีกแล้ว
กระเด็นขนาดนี้เมื่อไหร่มันจะตุยเนี่ย
ขี้เกียจเดินตามแล้วโอ้ไกลเกิน
หมัดยางยืด
นี่แน่
เมื่อกี้ยังมาหายจุกเลย
หมัดยางยืด
โอ้ยโดนไปกี่หมัดแล้วเนี่ย
อีกแค่หมัดเดียวก็ไปหวัดแล้วนี่
พอจัดการเจ้านี้เสร็จแล้วรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาเลย
จัดการตัวเดียวมันช้าไปงั้นจัดการพวกมันทุกตัวเลยหมัดยางยืด
ตกน้ำ
ยางยืดนี่
เฉยๆก็โดนต่อย
หมัดยางยืด
จุก
หมัดยางยืดมาให้หมดเลยหมัดยางยืดยืดแล้วยืดอีก
มันจะต่อยพวกเราทุกคนเลยหรือไงเนี่ย
ยืด มาให้หมด
พวกเราลุมมันพวกเราเยอะกว่าลุมมัน
มาให้หมดจะได้ต่อยทีเดียวเอ้ยยืนเป็นหน้ากระดานดีจะได้ต่อยง่ายๆนี่แน่เอาอีก
เรื่องอะไรกันเนี่ย ต้องอ้อมไปจัดการมันดีเอาว่า
ทีเฮ้ยอะไรเนี่ย มาอีก
พวกเราอย่ายอมแพ้อย่าปล่อยมัน
แน่จริงก็เข้ามา มาเพิ่มพลังกายหน่อย
อย่าไปเร็ว
เพิ่มพลังผลปีศาจ
พวกเรา บุก
มา อีกหนึ่งหมัดเอาอีก
แขนมันยาวชิบเป่งเลยเราเดินเข้ามาไม่ถึง
เอาอีกที
ขอต่อยนายบัดนึง
เรียบร้อยพวกเกย์
อย่า
ตัวนี้เนี่ยต่อยทีเดียวได้ถึง 3 นี
สนุกอยู่คนเดียวเลยนะแก
่ อย่างยืดก่อนนี้มันมีโจรกี่คนกันแน่เนี่ยมากันไม่หยุดเลยยืดจนปวดแขนหมดแล้วเนี่ยหมัดอย่างยืด
มีเยอะบอกให้
หลังจากที่ลูโบจัดการพวกโจรป่าไปล็อกโพดก็เริ่มมีปฏิกิริยานำทางให้ลูโบเดินทางไปที่เกาะต่อไป
ล็อกโพดที่ลุงคนนั้นให้มามันเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วแฮะ
ลุงให้มาตอนไหน
เห็นนั่นมันแผนที่หรือเปล่าดูซิว่าเกาะที่เราจะไปคือเกาะอะไรนี่คือจุดที่เราอยู่ส่วนตรงนั้นคือจุดที่เราต้องไปโอเคงั้นเราเริ่มออกเดินทางเลยดีกว่าการออกเดินทางต้องมีเรืองั้นเราต้องไปเอาเรือเลยเห็นนายน่ะมีเรือหรือเปล่าฉันขอยืมเรือนายหน่อยหนึ่งลำ
ได้เลย มีแต่เรือเล็กนะที่เป็นเรือฟรีน่ะ
งั้นก็จัดไปเลยครับได้เรือแล้วฮึบเอ้ยเอาละเราพร้อมที่จะไปเกาะต่อไปกันแล้ว นั่นไงเกาะต่อไป เฮ้เกาะนี้น่ะจะมีอะไรรอฉันอยู่กันแน่นะ
แล้วลูโบก็เดินทางมาถึงเกาะลิง ใช่แล้วเกาะลิง เกาะที่มีแต่ลิง
มาถึงสักทีนั่งเมื่อยจะปวดดักอ้อไอ้นายเราขอฝากเรือนะเดี๋ยวเรามา
นี่เห็นหน้าตัวเป็นคนฝากเรือหรือไงเนี่ย
โอ้โหที่นี่มันเกาะอะไรกันเนี่ยลุงที่นี่มันเกาะอะไร
ที่นี่คือเกาะลิงยังไงล่ะ เป็นเกาะที่มีแต่ลิงเต็มไปหมดเลย ลองมองตรงนั้นสิ ก็จะเห็นฝูงลิง
มากันเป็นฝูงเลยกำลังเสริงกันมันเชียวโอ้โห มีสเต็ปมีลีลาไอ้ตัวนั้นวิ่งไปไหนเนี่ยเอ้ยโอ้ยดูน่าสนุกจริงๆเลยแฮะว่าแต่ลิงมันกินได้หรือเปล่าเนี่ย
อย่าไปกินมันเลยเดี๋ยวท้องเสีย ดูยังไงว่าน่ากินไม่เห็นมันจะน่ากินเลย
นี่นายอ่ะมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ก่อนจะช่วยอ่ะ ช่วยเอาหน้าออกไปไกลๆก่อน ฉันมีภารกิจให้แกทำ เป็นภารกิจจัดการกับพวกลิงพวกนี้นี่แหละ มันเยอะเกินไปแล้ว ช่วยจัดการมาทีนะ
ได้เลยหมัดอย่างยืดนี่อีกตัวนึงหมัดอย่างยืดเอ้ยอะ หมัดอย่างยืด ไม้หมดยืดไป ยืดเป็นชีสเลยยืด ไม่มีท่าอื่นแล้วมีแค่ท่านี้แหละยืดไป
เสียงลิงไม่เจ็บคอชิบหายแล้ว
โอ้ มาเฮ้ย มาอีกที บอกแล้วว่ามาหมดป่ายังไงก็ไหว ยังไม่ตุยเหรอพูดมาก หนีไม่อยู่ตรงนี้เหรอหมัดอย่างยืดเฮ้ยเพื่อความแรงตัดต่อเพิ่มก็ไม่ได้เอ้ยกระเด็นตกน้ำไปเลยนี่มันเป็นลิงน้ำหรือเปล่าเนี่ย ลิงน้ำบ้านพ่อ อะไรนะพ่อล็อกโพดมีปฏิกิริยาแสดงว่าให้ไปทำ quest ต่อไปได้แล้ว
แกทำภารกิจไว้ดีนี่ เอาล่ะ ภารกิจต่อไปที่ฉันจะให้ก็คือ ภารกิจจัดการกับกอริลล่า ระวังด้วยแล้วกันนะเจ้าพวกกอริลล่ามันดุร้าย
มันจะดุร้ายสักแค่ไหนกันเชียวนี่หรือโฉมหน้าของกอริลล่าให้จัดการกอริลล่า8ตัว
8 ตัวเลยเหรอ
เจอแล้วเจ้ากอริลล่าหมัดยางยืด
อู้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 จุกอู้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 
กระเด็นไปสักไกลเลยนี่หมัดยางยืดไปไหน
อู้กอริลลาตกน้ำโอ้โห
หมัดยางยืดเจ้าพวกกอริลลาพวกนี้นี่มันถึกจัดเลยหมัดยางยืดระยะประชิด
ต่อยไกลๆก็จุกละนี่แม่งต่อยไกลๆนี่จุกกว่าเดิมอีก
แล้วในตอนนี้ลูโบก็ได้ทำการปล่อยหมัดรัวๆเหมือนตัดต่อ เพื่อทำให้กอริลลาในพื้นที่นี้หายไปอย่างรวดเร็ว คลิปจะได้ไม่นาน ปล่อยหมัดแต่ละทีกระเด็นไปอย่างไกล เหนื่อยใจจริงๆ
เองพวกนี้เป็นฝูงสุดท้ายแล้วสินะหมัดปืนใหญ่
มันได้ท่าใหม่มาทั้งแรงทั้งจุกเสียด
ขอ quest ต่อไปเลยแล้วกันนะให้จัดการกอริลลาจริงอย่างนั้นเหรอโอเคจัดมาเลย
นี่ตูยังไม่ได้พูดเลย มันพูดคนเดียวหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจพากและเจ็บคอนั่นไงเจ้าคิงกอริลลานี่เจ้าหัวหน้าลิงซัดไปเลยหนึ่งทีนี้
อยู่ดีๆแม่งเดินมาต่อยกูเฉยเลย
ปืนใหญ่
คนที่นี่มันเป็นบ้าอะไรเขาเอากันโอ
ยางยืด ฟังจากเสียงก็รู้ว่าจุกเฮ้ยโหมันมีก้าพริบตาเอาไปอีกหนึ่งหมัดหมัดยางยืดนี่ไง
จุกเลย อ๋อบ้ากูเนี่ย แน่จริงก็อย่าตบกูโอ้ยต่อยก็ไม่โดนกระ
หมัดยางยืดนี่นะ
จุกเล็กน้อยมาดิเข้ามาเลย
ต้องลองใช้ท่าใหม่แล้ว ปืนใหญ่ยางยืดเอาโอ้โหระยะไม่ถึงเอาหมัดยางยืดไปกินก่อนแล้วกันนี่แน่กระเด็นกระดอนไปไกลเชียว
อะไรยางยืดนะกางเกงในยางยืดเหรอ ไม่จะโดน อุ้ยกระเด็นไปไกล เดี๋ยวก็วาร์ปมา
โอ้แต่มันก้าวพริบตาไปได้ไม่เป็นไร
หนึ่งที จะตายแล้วเนี่ยโดนอีกทีนึงก็จะตายแล้วโอ้โหไอ้พวกนี้เล่น
ตามไปซัดมันให้ร่วง มาปืนใหญ่ยางยืดฮะ
เก่งแต่กับลิงนี่หว่า
ไม่เห็นจะเก่งอย่างที่คิดเลย
หลังจากที่ลูโบล้มกอริลลาคิงตัวแรกได้สำเร็จลูโบก็เริ่มจัดการกอริลลาคิงรอบๆบนเกาะนี้ จนล็อกโพดมีปฏิกิริยา แล้วเริ่มชี้นำทางลูโบก่อนที่พวกลิงกับพวกกอริลลาจะสูญพันธุ์ถ้าช้ากว่านี้มันซัดหมดเกาะแน่นอน
อียาอ้ายในที่สุดล็อกโพดก็เริ่มชี้นำทางแล้วไปเกาะใหม่กันเลยเกาะใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะอยากรู้จังเลยเฮ้ยข้างหน้ามันมีคนกำลังต่อสู้เลย มันคือการต่อสู้ของโจรสลัด ของคนที่มีผลปีศาจ โอ้โห นี่มันผลโมจินี่นะโอ้โห การต่อสู้นี่ช่างรุนแรงยิ่งนักเมื่อไหร่เราจะเก่งแบบเขาเนี่ยโอ้โห skill อย่างสวยอ้ายเท่จริงๆเลยพวกนี้ขอรับ quest ก่อนแล้วกันนะเฮ้นาย
ว่าไงแต่ แกนี่หน้าตาไม่คุ้นเลยนะคงจะเป็นลูกกี้หน้าใหม่ละสิแฮ่ใช่แล้วฉันจะเป็นราชาโจรซอยจุเพราะฉะนั้นนายน่ะช่วยเอา quest มาให้ฉันทำหน่อยสิ quest อย่างนั้นนะได้สิ แต่ฉันไม่รู้ว่านายจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่านี่คือเกาะของบาคี้
บาคี้อย่างนั้นเหรอมันเป็นใครกันน่ะไม่เห็นจะรู้จักเลย
เดี๋ยวนายก็ได้เจอเองนะ งั้นฉันจะให้ quest นาย quest แรกเลยแล้วกันนะ quest นี้ฉันจะให้นายไปจัดการกับลูกสมุนของบาคี้พวกมันจะถือดาบและใส่ชุดสีแดงน่ะและใส่หมวกโจรสลัดพวกนี้จะเห็นได้ชัดเลยมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มแต่ว่ายืนห่างๆกัน
โอเคเข้าใจแล้วพวกนี้ก็ดูไม่เห็นจะเก่งเลยนี่ฉันพร้อมที่จะสู้กับพวกนั้นแล้วมาอย่างยืดเปิดก่อนได้เปรียบมาพวกนี้อย่างยืดอัดไป
เจ้าโจรสลัดจมูกแดง
ใจดีซะด้วยให้คนละหมัดสองหมัด
ทั่ว อย่างยืดเอาให้ครบ4คนมาเลยอย่างยืดโอ้ย
ฟันก่อนได้เปรียบนี่หนึ่งทีโอ้โหหลบได้เว้ยลุมเลยถ้าฟันมันอีก10ทีก็ตาย
ฟันกันเหรอ ได้เลยมา ปืนใหญ่ยังยืดกระเด็นกระดอนนี่คนหรือตุ๊กตาล้มลุกนี้ซัดไปอีกหนึ่งทีมาให้หมดเอ้ย
แม่เอ้ย อันนี้ไกล
บอกเลยว่าสบายสบายนี่แน่ ปืนใหญ่ยังยืดเรานี่อย่างแรง หมัดธรรมดาเราก็แรงหมัดอย่างยืดมีเท่าไหร่มาให้หมดอย่ามาที่ในตัวมันเสียเวลา มาแอบอะไรตรงนี้โอ้ยเฮ้ยโอ้นี่มันคนขายลับนี่นะเฮ้ยนายอะขายอะไรอะ
ฉันขายวิชาขาดำของซันจุวิชานี้เป็นวิชาของเชฟขาดำถ้าเกิดว่านายสนใจนะนายก็จ่ายเงินให้ฉัน150,000 แบรี่
โอ้โห150,000เบลีเลยเหรอไม่มีตังค์อ่ะโอ้โหมีแค่12,000เองเอาไว้มาใหม่แล้วกันนะยังไม่จำเป็นอ่ะยืดโป๊กเอ้ย
โอ้ยบ้านี่มันมาอีกแล้วมันมายืดโป๊กยืดโป๊กใส่เราทุกคนเลยโอ้ย
ยืดโป๊ก ยืดโป๊ก ย
อย่างนี้ก็โป๊กไม่ได้โป๊กอย่างเดียวเลยโป๊กโป๊กโป๊กแม่งเลย
ืดโป๊กมันรวมตัวกันหมดแล้วสินะ หมัดปืนใหญ่อย่างยืด สะใจจริงๆเหลือแค่ทีเดียวสินะโป๊ก
ไอ้บ้านี่มันโรคจิตอยู่ๆมันก็มาฆ่าพวกเรา
ถึงเวลาทำ quest ต่อไปแล้ว
มาเอา quest ต่อไปละสินายนะไว้เหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะ quest ต่อไปที่ฉันจะให้นายไปจัดการกลุ่มโจรสลัดที่อยู่หลังเกาะนี้ถ้าจัดการเสร็จแล้วก็มาหาฉันล่ะ
เออดีเหมือนกันแฮะไม่ต้องพูดอะไรเลยมันก็เข้าใจที่เราจะทำ ไปงั้นเราไปหาโจรสลัดพวกนั้นเลยดีกว่าได้ข่าวอยู่หลังเกาะสินะ โอ้ย เฮ้ยแล้วนั่นใครอะเดี๋ยวเราเข้ามาจัดการมันแล้วกันดูท่าจะเก่งเดี๋ยวจัดการในพวกนี้ก่อนต่อโป๊กเอ้ยหมัดยางยืดตรงนี้ต้องเอาให้หมดต้องเอาให้ครบตัวที่3ยืดใส่หน้าไป1ที4โอเค ตัวที่5แล้วก็ตัวที่6สินะ ตัวที่6เฮ้ยยืดไม่ถึง ต่อโป๊กโอเคเฮ้ยแต่ว่าเดินมาไม่ครบแฮะไม่เป็นไร งั้นก็เอาเลยพร้อมกันหรือยังล่ะพวกนาย ปืนใหญ่ยางยืด ใช้กลางอากาศนี้อย่างเท่ เอาอีกหนึ่งหมัดเมานี่ เหลืออีก2สินะหมัดยางยืดตายคู่เอ้ายังเหลืออีกหนึ่งเหงาเลยสิทีนี้ตามเพื่อนไปซะนะนี่สู้จนค่ำล็อกโพดก็ยังไม่มีปฏิกิริยาเลยนะเนี่ยสงสัยฉันยังไม่แข็งแกร่งพออีก2ตัวข้างหน้าเก็บทีเดียวเลยละกันหมัดปืนใหญ่ <laughs> กระเด็นติดบ้านหมัดยางยืดหามุมต่อยก่อนโอ้ย เก่งนักนะหมัดยางยืดติดซอกล็อกโพดมีปฏิกิริยาแล้วเรียกไม่เคยซ้ำกันจริงๆกะว่าจะเรียกไม่เหมือนใคร แต่นั้นทุลังจริงๆเฮ้นายฉันกลับมาแล้วฉันอยากได้ quest ต่อไปแล้ว
ฉันได้ยินแล้ว quest ต่อไปที่ฉันจะให้เนี่ยเป็น quest ที่จัดการกับหัวหน้าโจรสลัดบาคี้นายคิดว่านายจะไหวเหรอ
หอบาคี้แค่ได้ยินชื่อของเจ้านั่นก็ตกตะลึงไปเลยอย่างนั้นเหรอเปล่าอะไม่รู้จัก แกพูดว่ายังไงนะไปดีกว่า <laughs> ไอ้เจ้าโจรสลัดบาคี้มันอยู่แค่ตรงนี้เองนี่หน้าตาของมันฉันเจอแกแล้วบาคี้แค่ได้ยินชื่อแกฉันก็รู้สึกเหม็นแล้ว
น้อยแกเป็นใครฟะทำไมถึงได้มาพูดจาหยาบคายกับข้า
ฉันก็คือลูโบชายที่จะเป็นราชาซอยจูยังไงล่ะ
ลูโบ <laughs> ชื่อแกนี่มัน เฮ้ย ชื่อมันทุเรศอะไรขนาดนี้เนี่ย
ชื่ออุบาทขนาดนี้แกยังมีหน้ามาล้อเลียนชื่อข้าอีกแล้วจะทำไมหมัดปืนยางยืดชื่อโลโบแล้วทำไมฮะ
เอา เฮ้ยไอ้บ้านี่ขี้โกงนี่หว่าแก
หมัดปืนใหญ่ยางยืดแกเสร็จฉันเนี่ยบาคี้ถ้าฉันต่อยแกระยะนี้ยังไงแกก็เข้าถึงฉันไม่ได้หรอก
มันจุกจริงๆเลย ไอ้เจ้านี่แหละนี่แหละ
ถ้าจะฟันก็ฟันให้โดนสิโป๊กอีกหนึ่งทีโอ้โหกระเด็นไปนู่น
เข้าถึงไม่ได้เฟ้ยแย่จริงๆไอ้เจ้าบ้านี่ ขี้โกงชะมัดยังไม่ทันได้ลุกเลยโอ้ยไอ้เจ้าบ้า
หมัดปืนใหญ่ยางยืดระยะประชิดอ๋อหายไปไหนซะแล้วอ๋ออยู่นี่หมัดยางยืด
มา
เหอ หายไปไหนซะแล้วเนี่ยหาไม่เจอแล้วฮะสงสัยกลับไปที่เดิมแน่ๆเลยมาแล้วจะหนีไปไหนฮะ
ไม่ได้หนีเฟ้ยแค่มาตั้งหลักโอ้
หมัดยางยืดตามด้วยหมัดปืนใหญ่ยางยืดนี่แน่
ยแล้วจะเข้าถึงมันยังไงดีเนี่ยไอ้บ้านี่มัน ล้างไม่ดีอีกแล
โอ้โห บินไปไก้ลเลย
ว
เอ๊ะ
ฉันจะกลับมาโจมตีมาจากข้างหลัง
เสียงก้าพริบตา โอ้โหเจ้านี่เป็นธรรมดานี่นะ
เฮ้ย มาโอ้โหมันหันหลังมาก่อนมันช้าไปที่ไหนื
งั้นก็หมัดปืนใหญ่ยางย ด เรียบร้อยฉันได้ท่าใหม่มาแล้วเจ้าบักกี้มันลอง skill หน่อยหมัดปืนใหญ่ยางยืดกลางอากาศตามด้วยหมัดยางยืดตอกสดๆเด้อจ้าโอ้
แกอีกแล้วเหรอไม่ แกไม่มีอะไรทำมาแล้วหรือไงมาตีชาบู ชาวบ้านโดนดิไอ้บ้าเอ้ย
กระเด็นขึ้นฟ้าแล้วล่วงลงมาก็ซัดด้วยปัดยางยืด
เอานี่ไปกิน
ไม่หิวอ่ะโทษทีหมัดปืนใหญ่ยางยืดต่อด้วยหมัดยางยืด
แล้วไอ้เจ้านี่
รัวๆเป็นคอมโบตอกสดๆได้จ้า บอกเลยว่า สุดๆนะ
เห็นฉันเป็นกระสอบทรายหรือไงฮะไอ้เจ้าลูโบฝากไว้ก่อน
โปรดติดตามตอนต่อไป Blox Fruit ตอนต่อไปความสามารถใหม่ของลูโบ โอ้นั่นมันเกาะใหม่นี่นะนี่มันเกาะทะเลทรายความสามารถที่ได้มาก็รู้สึกว่าใช้ได้คล่องแล้วแฮะโอ้โหรู้สึกว่าเราจะเก่งขึ้นไปอีกขั้นแล้วเนี่ยเงินที่เรามีเราก็สามารถซื้อความสามารถของขาดำได้แล้วด้วยแถมยังเจอคุณลุงหัวขาวนี่อีกแต่คุณลุงขี้เหนียวชะมัดค่าสอนวิชาทำไมต้องคิดเงินด้วยถ้าอยากรู้ว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยฉันจะเป็นราชาซอยจุให้ได้เลย